สวัสดีครับท่านสมาชิก ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ เช้าวันนี้ โคราชโอ้โหท่านดูนะครับ ฝนตกแต่ว่า ตกแบบรินริน ไม่แรงนะครับแต่ว่า น้ำด้านหน้านี่ เจิ่งนองเหมือนกันนะครับ ผมก็ คงเหมือนเดิมครับนั่นก็คือ ได้กระทำเป็น กิจวัตร เตรียมตัวที่จะไป วัดไปตักบาตรทำบุญเหมือนเดิมครับ ผม ถ่ายภาพ บ้านพัก ที่อยู่ที่จอหอโฮมการ์เด้นวิวซอยสามให้ท่านดู วันนี้ อาจจะช้านิดนึงเข้าวัดไม่เป็นไรครับเพราะว่าพระคุณเจ้าท่านก็ ส่วนหนึ่งคงไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่ช่วงตีห้า ครึ่งโดยประมาณครับ แม้จะปรอยๆไม่แรงมากแต่ ทำให้ จีวรของพระคุณเจ้าเปียกแล้วก็ จะไปผึ่งแดดก็คงลำบากเพราะว่า แดดก็คงไม่มีให้ผึ่งครับ แล้วคือ บ้านของผมนี่ต้องขออนุญาตนิดนึงครับ ด้านบนนี่หลายๆท่านคงเห็นนะครับว่า ผมเขียนว่า บ้านหลวงปู่ทวดปกเกตแต่ท่านก็คงเห็นนะครับชัดเจนครับ บ้านหลวงปู่ทวด ปกเกต ทางด้านโน้นครับ ท่านจะเห็น พระภูมิเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่ผมเนี่ย อาจจะ ต่างจากใครไปบ้างนะครับ ถามว่าใครคนเชิญ ก็เมื่อเรียนทางพิธีกรรมโบราณมา จากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยก็ตั้งเองครับ ตั้งเองและ ว่างๆจะเล่าให้ท่านผู้ฟัง ฟังนะครับว่า ท่านศักดิ์สิทธิ์ ไม่น้อยเลยแหละครับ ศักดิ์สิทธิ์ไม่น้อยเลยครับทางด้านโน้นครับ ขออนุญาตขยายท่านดูนิดนึงครับ นี่ครับ นี่คือพระภูมิเจ้าที่ปู่ชัยมงคลครับ กลับมาทางด้านนี้ครับท่านผู้ชม กัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านครับ นี้ท่านจะเห็นนิดหนึ่งครับด้านนี้ครับ ดรพัสกร Astrologist and Extra Amulets อันนี้ตั้งแต่ผมไป ดูดวงอยู่ที่ ในเมืองครับหลังท่านท้าวสุรนารีครับไปอยู่ที่นั่น ครับ ทีนี้เข้ามาดูที่รถนิดนึงครับ ดูที่รถนิดหนึ่งนี่ก็เป็นยานพาหนะคู่ชีพครับ ให้ท่านดู เตรียม ที่จะใส่บาตรนี่แหละครับเตรียมแล้วเรียบร้อยครับ ใส่บาตรตักบาตรที่วัดเลยครับวันนี้ครับ มาดูความเชื่อหรือความศรัทธาครับ เรื่องตัวนี้เป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธานะครับท่านที่ไม่เชื่อไม่ศรัทธาก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยครับ นี่ครับถ้าเห็นว่า ผมอาจจะโอเวอร์ไปนิดนึง คือมีพระเยอะครับ ทางนี้ก็หลวงพ่อคูณใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ผมจะ เจิมเองนะครับเพราะว่าเราเรียนมา แล้วผมจบ อักขระเลขยันต์ ด้วยวิชาเนี่ยนะครับด้านนี้ มีหลวงปู่ทวดเดี๋ยวผมขออนุญาตครับ หลวงปู่ทวดด้านนี้ครับ มีหลวงปู่ผมหลวงปู่เขียว หรือพ่อปฐมยานมุนีครับ ท่านเป็นพระที่เป็นพระปฏิบัติ เป็น พระที่ชุบเลี้ยงผม ผม ได้เติบโตมาจากข้าวก้นบาทของท่าน นี่ในหลวงใช่ไหมครับแล้วก็ หลวงปู่ หลวงหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนครับแล้วก็ หลวงปู่อะไรเอ่ยพอถึงนั้นก็ลืมชื่อท่าน มาดูตรงนี้ครับ นิดนึงครับ นี่พระอาจจะเยอะนะครับผมอาจจะพระเยอะไปหน่อย หลายคนอาจจะบอกโอเวอร์อ่ะก็โอเวอร์ก็ต้องยอมรับแหละครับไม่ว่ากันครับ ความเชื่อ ความศรัทธาครับนี่ครับ ดังนั้นก่อนจะออกรถทุกครั้งครับผมอยากจะกราบเรียนทุกท่านนะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถแล้วนี่ครับเมื่อสตาร์ทรถแล้ว สิ่งที่ลืมไม่ได้ ตั้งนะโมสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโสโสโสโนโนโนนะโมพุทธายะ พุทธังอายุวัฒนังชีวิตตังยาวนิพนังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ ธัมมังอายุวัฒนังชีวิตตังยาวนิพนังสรณังคัจฉามิ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ ถ้ามีเวลา ก็ ขัดสเค อัญเชิญเทพ ไทยเทวา ในอำนาจโลกทิพย์นิดหนึ่งครับ ผลิตวานเมตตังสเมตตาพทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสเคกาเมจรูเปคิลิสิขระตเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเถจักคามีตลุวนาคหานีเคหวัตุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชรถระวิสเมยะขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมทันตา ธัมมัสสวนกาโรอยัมพทันตา พุทโธนุตตโรภควาอาหังสิทธิพุทธปูชาปฏิหาโรอัครยันตังอิอิวิเสเสปฏิรูปังอภิปูชยามิ พุทธังอาราธนานังกโรมิธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมสัพพสิทธิภวันตุเม นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา อิติอิติโพธิสัตว์อิติอิติโพธิสัตว์อิติอิติโพธิสัตว์ อิติปรมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมโนปัตโตอิติปิโสจะเตนะโม อิติปิโสวิเสสีอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะมานะอะโนโกนะกะโกโอโนอะนะอะกะอังนะอังมะกะนะอะอะนะโนอะโกโนนะโอกะกะนะกะอังกะนะโอกะนะนะโนอะโกอะอะนะโนนะโกโกนะอะโกอะกะโนนะนะ นะโม วิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิพุตตมังจตุสัจจังปกาเสสิธัมมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชัยมังคลัง นะโมโพธิสัตโตพรหมรังสีนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสีนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสี โอมสีสีพรหมรังสีนามเตมหาเถรานุสโตนะเมตตังสุขังอันตรายังวินาสันติภวันตุเมปุตตกโมระเพปุตังธนกโมระเพธนังอธิกายเยกายะยะยะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชโนท้าวเวสสวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ โตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสจิตังนะมามิหัง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจนีสังโฆปฏิทิโตไมหังโอเรสภะคุณากโรหะทะเยมีอนุรุทโธสาริปุโตจะทักขินีโกนทัญโยปิจภาคัสมิงโมคารโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุลากัสสโปจะมหานาโมอุปสงวามโสตเกเกสโตปิจภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาระกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวรโกโสไมหังวะทนินิจังปฏิทัสสิคุณากโร ปุณโญอังคุริมาโรจะอุปลีนันทสีวรีเถลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามามะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตชนะอังคมังเคสุสันติตา ระตนังปุระโตอาสิทักขินีเมตตสุตตกังทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุริมารกังขันธโมระปริตัญจะอาตนาติยสุตกังอากาเสชัทนังหสิเสสาปากาลสันติตาชินานาวารสังยุตตาสัตตปากาลลังตาวตปิตาริสัญชาตาภายรัจตุปทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวะสโตมีสกิจเจนะสทาสมุทปัญชเรชินปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเลสทาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปริโตจลามิชินะปัญชเรติ พระสยามมินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสัสกายาวรังพุทโธนโมพุทธายะนะมะปะทะโอมปิยะมะมะนะโมพุทธายะนะมะปะทะ นะโมพุทธายะมะอะอุอุอะมะพรัมมะพรัมมะพรัมมะพุทโธธัมโมสังโฆนะมะมะนะนะอานะนะอุอุนะท้าวสุรนารีวรมหาเทวีโมโมมะมะโมโมอะอะโมโมอุอุนะมะอะอุนะอุอะมะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ โอม ชุมพรจุติ อิทิการังสุโขนุโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะสะ โอม คุณแม่บุญเหลือจุติ อิทิการังสุโขนุโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะสะ โอม เจ้าพ่อพญาแล จุติอิทิการังสุโขนุโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะสะ โอม ปู่ชยมงคลพระภูมิเจ้าที่ พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมือง จุติอิทิการังสุโขนุโมพุทธายะนะมะปะทะ ปะโตเมตังปาริชีวินังสุขโตจุติ จิตตเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปาริชีวินังสุขโตจุติ จิตตเมตะนิพพานังสุขโตจุติ นะโมไตชื้อ ไตปุย กิวโค กิวหลัง กวางไตเล่งกั้มกวางสีประสัก นะโมไตชื้อ ไตปุยกิวโคกิวหลัง กวางไตเล่งกั้มกวางสีประสัก นะโมไตชื้อ ไตปุยกิวโคกิวหลัง กวางไตเล่งกั้มกวางสีประสัก นะโมฮุก นะโมหวบ นะโมเจง นะโมกิวโคกิวหลังกวางสีทั้งกีโตอมเกียล้อหดโต เกียล้อหดโต เกียอหดโต ล้อเกียหดโต ซัมพอเทียงล้อซิง ติงล้อ ติงลี่สัง สังลี่ซิง เจกเฉียกใจเอียงหวยติ้งนะโมมอปอยะปอหลอบิกนะโมกวงซีมพอสักนะโมกวงซีมพอสักนะโมกวงซีมพอสักนะโมออนีเถาฮุกนะโมออนีเถาฮุกนะโมออนีเถาฮุกโอมานีปะมีหงโอมานีปะมีหงโอมานีปะมีหง อิติโมนะเตโสปิติอิมนุสสานปัตโตสรนังภควาโพธิอิติบนุปัตโตอิติสัพพัญญูมาคตาปริวิตาติงสาอินทาพรหมาเทวตาปัสสโตโหตุปักโสทายะอิกวิติสัมปติฉามิสัมปติฉามิสัมปติฉามิอิมังกายพันธนังอธิฐามิทุติยัมปิอิมังกายพันธนังอธิฐามิตติยัมปิอิมังกายพันธนังอธิฐามิ อิมังองคะพันธนังอธิฐามิทุติยัมปิอิมังองคะพันธนังอธิฐามิตติยัมปิอิมังองคะพันธนังอธิฐามิ ครับ ท่านกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านครับ ขึ้นรถทุกครั้งยอมเสียเวลาสักห้านาทีไม่เกินสิบนาทีครับ สวดมนต์ รัตนาบูชาพระรัตนตรัยครับ คุณบิดามารดาคุณครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราท่านเคารพนับถือครับ และเราก็จะมีความสุขจิตสบายใจเดินทาง ก็จะ ได้รับความคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจทิพย์ที่เรามองไม่เห็นท่าน ครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ เข้ามาชม การไลฟ์สดในช่วงเช้าวันนี้ ผม จะต้องไปที่วัดครับอาจจะสายสักนิดหนึ่งวันนี้ครับ กราบขอบคุณที่ความเคารพครับขออำนาจคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อำนาจทิพย์ ขององค์ ปู่ ชัยมงคลก็ดีครับ อำนาจ เดชานุภาพแห่ง พระบุรพกษัตราธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ ทิพยวิญญาณของท่านท้าวสุรนารีขุนยโม ได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองป้องภัย ให้ท่าน ที่เข้ามาชมไลฟ์สดในช่วงเช้าวันนี้ และครอบครัวจงประสบแต่ ความสุขความเจริญนึกหวังสิ่งหนึ่งประการใดอันชอบประกอบด้วยธรรมขอท่านจงได้สิ่งเหล่านั้นตามมโนมัยปรารถนาจงทุกประการกราบขอบพระคุณมาด้วยความเคารพ สวัสดีครับ